ดอกลีลาวดีสวยจ้า ตามมาดู ตามมาดูคนแก่ๆทำอะไร หอมดอกไม้ บ้านให้เช่าได้นะคะใครจะมาเช่า สองห้องนอน หอมมากหอมมากค่ะหอมมากค่ะดอกไม้หอมมาก เดินเข้ามาหอมเลย หอมมาก มาดูเป็ดน้อยกัน ฮัลโหล กินอะไร กินอะไรเหม็นเหม็นอืม เหม็นอะไร เปิดยังไงนี่พ่อ โอ้ยเปิดประตู ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดู อ๋อเป็นใคร อยู่สบาย ไหมละเธอ เป็ดน้อยเอ่ยไก่งวงเอ่ย ว้าวอลังการคอนโด คอนโดเป็ด น้อยคอนโดไก่งวง ก๊อกก๊อกก๊อกไปไหนหมดลูก ให้ดูหน่อยสิ ให้ดูหน่อยสิอ้าวอยู่นี่ไง ก๊อกก๊อกก๊อก จิ๊บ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 ตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่เลย จิ๊บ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  จิ๊บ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  สวัสดีค่ะเป็ดน้อยลูกเป็ดขี้เหร่ มาคุยกันหน่อยมาเอาจะพากันไปไหนจะพากันไปไหนลูก วิ่งตามมาแล้วจะพากันไปไหน พูดด้วยก็ไม่พูดด้วย พูดด้วยก็ไม่คุยด้วย คอนโดเป็ด หน้าฝนต้องทำแบบนี้ คอนโดเป็ดน้อยไปไหนแล้วลูกไปไหนแล้วคะ จะเอ๋โอ้นี่ไง เศร้ามากเลยเพราะว่า ไก่งวงหายไปหนึ่งตัว ไม่หายไปไหนไม่รู้ ไปอยู่ในท้องใครไม่รู้ เสียดายจัง ไก่กำลังโต แน่เป็ดน้อยเป็ดน้อย กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็ลงน้ำ ว่ายน้ำ ฮัลโหล ใส่แมสเหม็นขี้เป็ดหรือว่าป้องกันโควิด กลัวโควิดติดเป็ด กินไปด้วยนอนไปด้วย
มันบ่ตกใจมันก็รถ มันตกใจมันแล่นหน้าแล่นหลัง
กินไปด้วยนอนไปด้วยเอาลงไป มีความสุขหลาย จิ๊บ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  จิ๊บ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 
เอามาขนมันบ่ทันหุ่มนี่ข้าวเดียวขนปิว
จิ๊บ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  ตัวโตมากแล้วเป็ดน้อยซูมหน่อยซูมหน่อยสิ ซูมหน่อย เกือบเดือนแล้วอ้าวเจ้า ว่ายน้ำว่ายน้ำ ปองแปงปองแปง ตาสั่ง ตาสั่งตาสั่งตาสั่ง
ความสามารถพิเศษคือสามารถไล่วันได้
ตาสั่งตาสั่ง ครบไม่พอยี่สิบตัวนะ
โอ้
ยี่สิบตัวครับ แต่ว่าไก่งวงหายไปหนึ่งตัวโอ้ยเศร้าเลย เศร้าเลยใครมาขโมยเอา ดูที่ตัวไก่งวง ไก่งวง
กินอันนี้เน่า หญ้าเน่าเหม็น
อ่ะโอเคนะคะโอเคค่ำแล้ว ค่ำแล้วค่ำแล้วมีไฟด้วย
เด้อล่ะเด้อล่ะเด้อล่ะเราว่าเอาเอา
มีหลอดไฟ นี่หลอดไฟนี่ ค่ำแล้วค่ำแล้ว พากันนอนไหนเนี่ยพากันนอนไหน มีไฟก็ลุกขึ้นมาเล่นกินน้ำกิน อาหารทั้งคืนแล้วนี่ ต้วมเตี้ยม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  เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา แกบแกบแกบ แกบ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  เป็ดอาบน้ำในคลอง อันนี้เป็ดอาบน้ำในกะละมัง เป็ดอาบน้ำในกะละมัง ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม น่ารักน่ารักเป็ดน้อยน่ารัก โอเคบ๊ายบาย หลับฝันดีนะเป็ดน้อยและไก่งวง หลับฝันดีนะคะ หลับฝันดีนะคะ นะคะ พ่อไก่งวง เราหลับฝันดีนะคะ ฝันดีนะคะ